ไปขึ้นไปต่อไม่ไหว
เนี่ยมันหนัก
รถหนักมากเลยความร้อนขึ้นเลยอ่ะต้องจอดอ่ะ อีกนิดเดียวจะขึ้นถึงแล้วอ่ะ
ร้อนจีร้อนจ๋าเลย
มันแบบของมันบรรทุกหนักด้วยไง ข้างหลังเนี่ย
เต็นท์เนี่ยกี่กิโลเข้าไปแล้วเนี่ย
แล้วข้างในนี่เป็นขวดทั้งนั้นเลยขวดน้ำขวดเครื่องปรุงอะไรทั้งนั้นเลยแล้วใต้เบาะอีกแล้วน้ำหนักตัวด้วยอะไรด้วย
อายเขาเลยเนี่ย อายเนี่ย
พี่อาร์ตมันยังกระพริบอยู่เลยวะ
ฮะ
มันยังกระพริบอยู่เลยอ่ะ
ก็มันไม่ได้สตาร์ทแล้วอ่ะเดี๋ยวมันก็ ลดเองอ่ะถ้ารอให้พัดลมมันทำงานอยู่ตลอดเนี่ย